สวัสดีเจ้า ในคลิปตี้แล้วนะเจ้า เฮาก็ได้ปาทุกคนไปฮู้จักกับองค์ประกอบของเครื่องดนตรีตี้มีจื้อว่าพิณเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ในคลิปนี้เนี่ย เฮาก็เลยจะมาขอความฮู้เกี่ยวกับก๋านขับซอนะเจ้า ซึ่งก๋านขับซอเนี่ยจะมีเครื่องดนตรีตี้ใจ๊ประกอบก็คือสะล้อกับพิณนะเจ้า ในคลิปตี้แล้วเนี่ย เฮาได้สอนเกี่ยวกับองค์ประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะเจ้า คลิปนี้คนตี้จะมาหื้อความฮู้เฮาก็คือเป๋นใผไปบ่ได้เลยเจ้า นอกจากปี้หนานอ๊อบนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปี้หนานอ๊อบ
สวัสดีครับ
น้องใค่ฮู้วิธีก๋านขับซอเจ้า ปี้หนานอ๊อบจ้วยแนะนำวิธีก๋านเข้าจังหวะดนตรี หรือว่าก๋านขับซอของเมืองน่านเฮาหื้อฮู้จักกิ๋นได้ก่อเจ้า
ครับ เฮาต้องทำความเข้าใจ๋เกี่ยวกับกำว่าซอก่อนนะครับ ซอเนี่ยนะครับ บ่ได้หมายความว่าซออู้ซอด้วง บ่ใจ้นะครับ กำว่าซอหมายถึงก๋านขับลำนำพื้นบ้านทางภาคเหนือเนาะ ครับ เป๋นก๋านเปล่งเสียงออกจากลำคอออกมา ร้องหื้อเป๋นเพลง อันนี้คือซอนะครับ ซอมันก็จะมีแม่ญิงคน ป้อจายคนนะครับ เปิ้นก็จะซอท้องกั๋น เปิ้นฮ้องว่าคู่ท้อง เครื่องดนตรีก็มีอยู่สองประเภท สองชิ้นด้วยกั๋น คือพิณกับสะล้อ ครับ นะครับ ซอมีอยู่สองลักษณะ คือหนึ่งคือซอแบบใจ๊ปฏิภาณไหวพริบนะครับ เปิ้นฮ้องว่าซอด้นสดเนาะ อย่างตี้สองก็คือซอในต๋ำรา ซอในปั๊บ ปั๊บก็คือหนังสือ เฮาจะต้องท่อง ต้องทำก๋านท่องจ๋ำหื้อขึ้นใจ๋ อย่างซอนางบัวคำนะครับ ก็จะเป๋นซอเกี่ยวกับประวัติความรักของเจ้าสุวัฒน์กับนางบัวคำ คนตี้เป๋นจ้างซอ เฮาจะต้องท่องเฮียนมาตั้งแต่เป๋นละเด็กละอ่อน เฮียนมาจ๋ำมาจ๋ำมา อันนี้คือซอปั๊บหรือซอในหนังสือ อย่างตี้สองคือซอด้นสด คือหันอะหยังกะจ้าง เก็บเอามาเป๋นกำซอได้ หันซิ่น หันโทรศัพท์ หันหนังสือ หันสมุด เก็บเอามาซอได้ อันนี้คือซอด้นสด จะเป๋นก๋านใจ๊ปฏิภาณนะครับเนาะ อย่างเมืองน่านเฮาก็ศิลปินแห่งชาตินะครับ ก็มีป้อครูใจลังกา เครือเสน ศิลปินแห่งชาติก๋านขับซอ กับป้อครูคำผาย นุปิง ตี้เป๋นศิลปินแห่งชาติของจังหวัดน่านเฮา ก็เป๋นตี้เชิดหน้าชูต๋าเนาะ ซอนะครับ วันนี้ปี้หนานก็จะมาสาธิตซอพะลอ ซอพะลอนี่จะเป๋นซอปั๊บ คือซอท่องไว้นะครับ จะบ่มีก๋านด้นสด ลองฟังผ่อเนาะ
ครับ ครับ
ยอมือ 10 นิ้วขึ้นตั้งหว่างคิ้วไก่เก๊าเกสี ว่าผาธุลีก็อย่าเข้าดงป่าไม้ ไม้สักเขียนสูงยางยุงล้มไก่ เป่าดูแงะสีขายอมมอน ฝูงพมรและผู้เพิ่งสอดใส่ ว่าพิกุลดารามีเงาล้มไก่ ยังไข่นกยังตกกะตัวลายมันมาติดเป๋นสายดอกยังจ้างนาว ว่านางบัวพัดมาตัดเอาไม้สาวอย่ามาแม่นดอก เป่าบ้านยามเมื่อพะลอเปิ้นอย่าหนีออกบ้าน อย่าเข้าดงป่าไม้ใหญ่ อันนี้ ครับ ซอพะลอเนาะ
พะลอนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
เจ้า เฮาก็ได้ฮู้จักกับวิธีก๋านขับซอละ ปี้หนานอ๊อบก็ได้สาธิตซอหื้อฟังแล้วนะเจ้า ซอตี้ฟังไปก็คือซอพะลอเจ้า ตี้ปี้หนานอ๊อบอู้หื้อฟังนะเจ้า
เจ้า
กะวัฒนธรรมก๋านขับซอนี่นะเจ้า ก็เป๋นของท้องถิ่นแต่ละตี้เนาะ บางตี้อาจจะเหมือนพ่อง บ่เหมือนกั๋นพ่อง วันนี้กะมาแนะนำหื้อฮู้จักกับของน่านนี่เจ้า
ครับ สำหรับสุดท้ายนี่นะครับ ก็คลิปทั้งหมดสี่คลิปนี่ตี้เฮาได้ถือเกียรติจากปี้หนานอ๊อบนะครับ ตี้มาหื้อความฮู้เฮานะครับ ก็หวังว่าคลิปทั้งหมดนี่ตี้ได้ถ่ายทอดหื้อทุกๆ คนตี้ก่ำลังรับชมอยู่นะครับ หวังว่าจะเป๋นประโยชน์นะครับ ผู้ที่สนใจนะครับ วัฒนธรรมนะครับ ก๋านขับซอล่องน่านนะครับ ครับ สำหรับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับ ครับ